ถวายเงิน
ได้เลย
อันนี้ซองนี้50,000นะ
ครับเท่าไหร่นะ
ซองใหญ่ที่50,000
ถวายทองเงิน
ซองนี้ซอง50,000
50,000 บาทครับ
แต่ท่านว่านั่งออกไม่ได้
เช็คเหรอ
50,000
เช็ค 50,000 บาทครับว่างั้นครับ ยืนไหม
นางยืนนะเพราะว่าเขา
ครับยืนเลยฮะยืนเลย
อะไรเหลืองเหลือง เฮ้ยอะไรกองเหลืองเหลืองนู่นนู่น
อะไรเหลืองๆพี่
กองเหลืองเหลือง เป็นอะไร
เหมือนกับตุ๊กตา
นู่น อยู่
ไปดู
ต้นมะพร้าวน่ะ
เหมือนกับตุ๊กตาครับ
เหรอ
ตุ๊กตาเป็นผ้าครับเขาเอามา
ตุ๊กตาเป็นผ้าเป็นผ้าไง
เป็นตุ๊กตาหมีฮะเป็นผ้า
แล้วมาทำอะไรล่ะ
ไม่ทราบนะไม่ได้ถามเขา
ไปดูทีนี้ มีทองอยู่นิดครับ
มันเป็นอะไรรู้ไหม
คุณชายไปดูอยู่ครับ
นั่นที่ มันเป็นอะไรมองดู มันแปลกตา
ครับ
มันแปลกตาเหลือเกินนะ ใหญ่ๆ
เป็นตุ๊กตาหมีฮะ
เหรอ
คุณไขแสง สั่งมาเอาไว้จะไว้แจกเด็กครับ
ตุ๊กตาหมี
ครับ
แล้วมันเป็นยังไงแจกเด็ก
เป็นทั้งทุก
ไขแสงบอกสั่งมาเอาไว้เป็นจะมาแจกเด็กครับ
ตัว หมีตัวเล็กๆหรือทำไง
หมีฮะแต่ก็ทำเป็นตุ๊กตาเป็นผ้าครับ
อ๋อนั่นเอง
ถวายทอง1 สลึงครับ
เอาหอกหอก
หยิบขนมไป
นี่มาเลี้ยงโรงทานขนมจีน
เอาว่า
อันนี้พี่สาวมาจากมหาสารคามเจ้าค่ะทำให้เสียมันตายวันที่ 27เจ้าค่ะ
เออเออ
ถวายทอง10 บาทครับ
เออเออ
ว่าเลย
พอใจพอใจ พอ10 บาท
เงินสดอีก 10,000 ครับทอง10
นะ
บาทครับ
เออ ทอง 10 บาท
1 แท่งครับ10 บาทครับ
เยอะ เยอะเยอะพอใจพอใจ
ยกขึ้นมาเลยฮะ
เออยกขึ้น
หนักนะ
ยกขึ้น อ๋อคือ ของของเราที่มันที่จะแจกทานมีไหม ของของเราอยู่ที่นั่นที่จะแจกทานมีไหม
อ๋อไม่มีแล้วครับหมดแจกหมดแล้วครับ
เรามีก็แจกให้หมด ไม่เอาไว้
ถวายปัจจัย 10,000 บาทครับ
พอใจพอใจ น่านะ เอาครับ
มาเจ้าค่ะ
เออ เออ
หมดแล้วนะ
ดีละ
ไม่
วางแล้วไม่เป็นไรแล้วนี่
ป้าเนี่ยนะ
ไม่เป็นไรแล้ว
มันคือแรง
ครับวางเลยครับวางเลย
ท่านสบายดีนะเจ้าค่ะ
เออ สบาย
ว่าเลย
เพราะว่าสดใสมากเจ้าค่ะ
โอ้ยก็ไม่ได้ลง น้ำหาปูหาปลาที่ตรงที่โคลนที่ไหน มันก็สดใสเลย
ค่ะเห็นท่านแล้ว
นี่น้องชายนั่นน่ะเนี่ยนี่น้องชายนั่นเนี่ย
อย่างท่านนี่น้องสะใภ้เจ้าค่ะ
นี่น้องชายนั่นเนี่ย
เจ้าค่ะแล้วน้องสะใภ้จำได้ไหมนะเจ้าค่ะ
เนี่ย
น้องสะใภ้
จำได้จำได้
จะจำได้
เอาละจำได้ทั้งสอง
ชื่นใจเจ้าค่ะได้เห็นท่านเนี่ย ดีใจมาก
เอาพยุงขึ้นเอาพยุงขึ้น
อุ๊ย
เอาพยุงขึ้น
ลุกไม่ขึ้น
พยุงช่วยขึ้นช่วยพยุงขึ้น
นะ เหรอ
พยุงขึ้น
ตอนไหนว่าดีใจทำไมลุกไม่ขึ้น
ย กปีกขึ้น
ดีใจ ดีใจจนลุกไม่ขึ้นอ่ะ
ยกปีกขึ้น ยกปีกขึ้นยกปีกขึ้น
โอ้ย
อย่างนั้น
ดีใจยกไม่ขึ้นได้ไง วันที่3จะพาพวกบันสัมผงไปสักการะที่วัดวันที่3สิงหา
วันที่ 3
3สิงหา
วันที่3เดือนหน้าครับจะไปสักการะไปกราบหลวงปู่ที่วัดครับ
ครับพาพวกบันสัมผงไปกราบ
จากที่ไหน
ที่วัดครับ
ที่วัดบ้านตาดครับ
ไปที่บ้านตาดครับจะไปที่บ้านตาดครับ
มันตาย ก็ไป นี่ก็เราจนปลายเดือนนี้เราก็จะกลับแล้ว เป็นเวลาจะเข้าพรรษาแล้ว เอานี่
ขนม หนูนี่หยิบไป
เฮ้ย
หยิบไปนี่คนละชุด
เอา หอบหอบหอบ
นี่
หอบเลยหอบไป หอบเลย เอาหอบไปเลย หอบ วันนี้เรามีงานอะไรไหมนะวันนี้
วันนี้ที่ไหน
อตกครับ
เหรอ
เทศอตกบ่าย 2 โมงครับ
บ่าย 2 โมง
ครับผมอตก ที่สวนจตุจักรครับ
จะจัก
ครับ
มันจำไม่ได้แล้วเรา เสร็จแล้วก็ให้พร ให้พร เอาถวายลงมาก็ให้พรให้พร อาหารเนี่ยมันจะยกธงขาวตั้งแต่ยังไม่ได้ฉัน มันพิลึก เราเนี่ยเอาไปจะแยกไปไหนแยกไป เราเนี่ยเอา เฮ้ย แยกไปไหนก็แยก เราเนี่ยเอาแยกไปแยกไป ไป เอาไปเช็คไปเช็คเอาไปเช็ค คนพิลึกคนแน่น คน นี่แน่น ให้พอแล้วพร
ถวายทอง1 บาทครับ 35 บาทครับ ถวายทองจำนวน 3,000 ครับ ถวายเช็คครับ
ส่งได้ ใช่เหรอ
เช็คครับเช็คครับ
อืม
เงินเช็ค 100,000 บาทครับแล้วก็เงิน 7,270 บาทครับทอง2 บาทครับ
พอใจ
นี่ทอง บาท ถวายทอง1 บาทครับ ถวายทอง1 บาทครับ แหวน1 วงครับตั้งไว้แหวน
วันนี้คุณแม่มาส่งหลวงตาด้วยค่ะ วันนี้คุณแม่มาส่งหลวงตาก่อนเพราะว่าวันหลวงตากลับแล้วคนจะแน่น
วันนี้คุณแม่มาส่งหลวงตาก่อนวันจะกลับคนแน่นครับว่างั้นครับ
ลูกกับญาติธรรม ขอถวายน้อมถวายพระป่า แด่หลวงตาขอหลวงตาและญาติธรรมโมทนากุศลทานให้ด้วยนะครับ
ตอนนี้เราไปแค่ที่ไหน
อจกครับ
นะ
อจกครับสวนจตุจักรครับ
เวลา บ่าย 2 โมงเหรอ
ครับ ออกจากนี่บ่ายโมง
แล้ว ฮะ
ออกจากนี่บ่ายโมงกว่าๆก็ทันครับ
ออกจากบ่ายโมงออกจากนี้บ่ายโมง
ครับ
ถึงสวนจตุจักร แค่บ่าย 2 โมง เหนื่อย นั่งนานๆก็เหนื่อย
หนูหยิบเลย
เออ
นี่หยิบไป
นี่เอานี่ให้เอานี่ให้
ครับครับนี่เตรียมอยู่ ถวาย 1,500 บาทครับ
1,500
1,500 บาท
พอใจพอใจพอใจ
วันนี้ลูกศิษย์รอบๆศาลาถวายพระหลวงตา 22,500 เศษเจ้าค่ะ
ตาเจ้าค่ะ อันนี้ที่มาถวายทอง วันนี้พ่อถอดจากคอเขาเลยค่ะ วันนี้เขาถอดจากคอเขามาเลยค่ะ
เอาขอ
แต่เจ้าขาคณะผู้ร่วมบุญในศาลากราบน้อมถวายทำช่วยโรงพยาบาลเครื่องมือแพทย์ศูนย์ดวงตานะคะ เป็นจำนวนเงิน 23,310 บาทเจ้าค่ะ
พอใจ ตามีราคาแพง เครื่องมือตานี่แหม ไม่ได้มีแล้วเอาในเมืองไทยต้องเอาเมืองนอกทั้งนั้นทั้งนั้น เพราะเครื่องมือมันไม่ทันกับโลกกับตาเนี่ย เลยต้องเอาเมืองนอกมาเครื่องมือ เพราะฉะนั้นราคามันถึงแพง ถึงเวียงจันทร์ก็ ให้ เฉพาะตานะให้30 ล้าน เฉพาะตา ส่วนโรงพยาบาลศูนย์อุดรไม่ทราบว่ากี่ล้านเป็น60หรือ70ล้าน เฉพาะตานะที่อื่นไม่ว่าละ รู้เราจำไม่ค่อยได้ รู้ว่า60หรือ70ล้าน เฉพาะตาแต่ตานี่ครบนะ ที่อุดรเราให้ครบหมดเลย แล้วว่า60-70ล้านก็สมควรแล้ว เวียงจันทร์ให้30ล้านเวียงจันทร์นะ แล้วนอกจากนั้นไปจังหวัดไหนบ้างนะ ไม่น้อยนะ มาทาง อะไรเพชรบูรณ์ทางพิษณุโลก ทางเชียงใหม่ ต้องหลายหลายล้านหลายๆล้านเท่านั้น เชียงใหม่หรือว่า8ล้านหรือเท่าไหร่ พิษณุโลกแพง มีให้ มากๆเท่านั้น อะไร เพชรบูรณ์ เท่าที่เราจำได้ เพชรบูรณ์พิษณุโลก เชียงใหม่ พิษณุโลกมัน8ล้านหรือ9ล้านตา เชียงใหม่8ล้านกว่า มันจำไม่ได้ละ แต่จำได้แต่ว่าเครื่องมือตานี่แพงมาก ไม่เอาในประเทศไทยเราได้ต้องเอามาจากเมืองนอก มันจึงทันกับเหตุการณ์ สำหรับโรงพยาบาลศูนย์อุดรนี่ เราช่วยมาหลายปี เพราะฉะนั้นมันถึงครบ และมากด้วย มัน60-70 ล้านเฉพาะตา และโรงพยาบาลศูนย์อุดรนะ เราช่วยมาเป็นระยะระยะ ไม่ได้ช่วยอย่างตูมทีเดียวนะ ช่วยมาโดยลำดับลำดา ครั้งสุดท้ายนี้5 ล้าน แต่นั่นก็เงียบไปเลยเพราะว่าพอแล้ว เราก็บอกว่าเราจะพยายามหาให้พอตา เอาโรงพยาบาลอุดรเป็นโรงพยาบาลศูนย์ มาจากที่ต่างๆเต็ม จึงต้องอุตส่าห์พยายามหามาให้ เครื่องมือตาอุดรนี่ครบ เป็น50หรือ60 ล้าน เราลืมแล้วแหละเพราะมันมากต่อมาก พวกตานี้เครื่องมือแพงทั้งนั้นละตา เครื่องมือแพง นี่มันก็ไปหลายแห่งเลย ตั้งแต่อุดรไปทางไหน ทางศรีนครินทร์ก็ให้ แต่ไม่ได้เต็มสัดเต็มส่วน อันนั้นก็ทางบุรีรัมย์ เพชรบูรณ์พิษณุโลกเชียงใหม่ พวกตาให้เป็นลำดับลำดา อันนี้แหละเงินพี่น้องทั้งหลายให้มาออกอย่างนั้นดูเอา มาหาเราไม่แบบโกงบาทหนึ่งก็ไม่มี เปิดออกหมดเลยเพื่อช่วยโลกเราบอกชัดเจนเลยว่าเราช่วยโลก เราพอทุกอย่างแล้วเราไม่เอาอะไรไม่เอาจริงๆมีเท่าไรเท่าไรออกหมดเลยเราไม่เอา อยู่ในวัดที่เขามาถวายวัดก็แบบเดียวกันกับผู้ที่ถวายเหล่านี้ออกแบบเดียวกันหมดเลย ช่วยมาตลอดช่วยมาตลอดนี่เอานี่ให้ เอาให้ เอาเลย เอาเลย เอานี่หอบ ให้เล็ก ให้เล็กให้เล็ก เอาหอบไปเลยให้เล็ก นั่นใส่นั้นไปเลย เขาเขียนไว้หน้าวัด เขาคึกขนองหรือเขาดูความเคลื่อนไหวของเรา อันนี้ก็ไม่ทราบแล้ว หรือเขาเขียนคึกขนองก็ไม่ทราบ เงินวัดนี้ ไม่เก็บว่างั้นนะ จ่ายไปหมดว่างั้น ใครมาสร้างอะไรอะไรให้ไม่เอาแต่ทางจงกรมเป็นเหว นั่นแหละทำเจริญว่าเขาเขียนไว้ข้างนอกเราไม่ได้ไปเขียนนะเราไปผ่านไปอ่านดู ที่ว่าไม่เก็บถูกต้อง เงินวันนี้ไม่เก็บถูกต้องออกหมดเลย ใครสร้างให้อะไรก็ไม่เอาก็ถูก เราจะเอาเฉพาะที่จำเป็นจำเป็น ไม่จำเป็นไม่ให้ทำ คือทำอะไรต้องมีเหตุมีผลทุกอย่าง ที่ดูที่กุฏิเราเนี่ย เขามาขอสร้างถึง8 หน กุฏิเราอย่างทุกวัน มันก็อยู่ขนาดนั้นก็จะไปอยู่อะไรอีก เขาจะมา ขอสร้าง แล้วลื้อใหม่ ไม่ให้ลื้อขอสร้างใหม่ไม่ให้สร้าง ซัดถึง8 หนหนที่8ขนาบใหญ่เลย เราละขนาบ <laughs> จากนั้นมาเลยเงียบเลย ก็มันพออยู่พอเป็นพอไปมาหายุ่งอะไร ว่างั้นเลยร่างกายนี่มันวิเศษวิโสมาจากไหน มันก็กองอสุภะอสุภังเหล่านี้เขาไม่ได้โสกปรกนะ ร่างกายนี่โสกปรก ไปเกี่ยวข้องกับอะไรโสกปรกเกี่ยวข้องกับเครื่องนุ่ง ห่มใช้สอยอะไรนี่ต้อง ซักต้องล้างต้องอะไร ไม่มีอะไรโสกปรกยิ่งกว่าร่างกายนะสิ่งเหล่านี้เขาไม่โสกปรกสร้างไว้แล้วเขาก็เรียบร้อยอยู่ง่าย มาสร้างหาอะไรวะ มันก็พอกันแล้วกับ ซากผีดิบนี่ กุฏิที่พักที่อยู่เขาสวยงามสะอาดสะอ้านยิ่งกว่าร่างกายแล้วว่า ไม่ให้สร้างบอก อันละ8 หน หนที่8เอาใหญ่เลยนะ เอาจริงๆไม่ใช่ธรรมดาดุเอาจริงๆนี่ ทำไมพูดอะไรไม่ฟังเสียงครูเสียงอาจารย์ คำพูดสอนเหล่านี้ไม่เป็นธรรมแล้วเหรอวะ เป็นธรรมแต่จะสร้างอย่างนั้นเลยวะ ใส่ เงียบแล้ว แปดหนนี่แปดหนแล้วนะ ว่างั้นแล้ว จากนั้นมาเงียบแล้ว เขาจะสร้างอะไร ร่างกายของเราอะไรจะสกปรกยิ่งกว่า ร่างกายนี่สกปรกมากสร้างอะไรขึ้นมาเขาก็ แต่มันสกปรกเพราะร่างกายเข้าไปเกี่ยวข้องต้องเช็ดต้องล้างต้องถูอย่างนี้ มนุษย์ไปไหนสกปรกตรงนั้นนะ แล้วยังจะสร้างหรือไม่รู้ หลาฟูฟูฟ้าฟ้า เท่านั้นชั้นเท่านี้ชั้นประดับประดาตกแต่ง จะตกแต่งอะไรซากผี ให้มันสดสวยงดงามไปที่ไหนนั่นละธรรม ท่านพิจารณาอย่างนั้นท่านจึงไม่ได้ตื่นเต้นกับสิ่งใด คือพอเหมาะพอดีอยู่กันไป เพราะอย่างนี้ก็วิ่งก็ถึงเรื่องหลวงปู่มั่นเรา นั่นแหละแต่ท่านไม่ได้มา กระจายเอาอย่างเรา ท่านบอกสร้างหาอะไรท่านว่า นี่มันพอดีแล้วนะก็คำว่าพอดีครอบไปหมด จะสร้างหาอะไร จะไปทำกุฏิให้ท่านดุเอาทำไมให้ทำ นี่มันพอดีแล้ว เท่านั้นแหละ ไปอยู่ที่ไหนท่านกั้นห้องอยู่กั้นห้องอยู่ ก็พอดีกับอัตภาพนี้ กับ ซากผีดิบก็อยู่ในห้องนั้นนั่นก็พอดีกัน เหมือนว่า หีบศพดิบ อยู่เท่านั้น ท่านไม่ตื่นไม่เต้น กับที่อยู่ที่อาศัยไม่ได้เหมือนกิเลส ตัวสกปรกโสมมที่สุดคือกิเลส มันกลบร่องรอยความสกปรกของมันอะไรหาตกหาแต่งให้สวยให้งามเพื่อกลบความสกปรกของตัวเองที่ฝังอยู่ในร่างกายและจิตใจของโลกนั้น มันไม่ได้สะอาดนะกิเลสสกปรกมากที่สุดมันจึงหาเครื่องประดับ มากลบมา ปิดเอาไว้ไม่ให้เห็นไม่ให้รู้ใครก็ดูตั้งแต่ผิวเผินข้างนอกนอกตัวสกปรกคือตัวกิเลสไม่ได้ดู พระพุทธเจ้าพระสาวกท่านดูตัวนั้นนะ ดูตัวนั้นชำระออกหมดแล้วอยู่ไหนสบายหมด การอยู่การกินการใช้สอยความเป็นอยู่ผู้วายท่านสะดวกสบายหมดเพราะไม่มีอะไรมากวน ท่านกิเลสในตัวกวนที่สุด ชอบประดับประดาตกแต่งให้สดสวยงดงาม ไม่มีอะไรเกินกิเลสตัวสกปรก มันหามากบเอาไว้กบเอาไว้ ไม่ให้มองตัวเห็นตัวสกปรกเข้ามาใครเห็นก็เห็นตั้งแต่ภายนอกที่ประดับประดาตกแต่ง หน้าร้านภายในร้าน มีแต่ขี้หมูขี้หมา กิเลส มันไม่เห็น ทำต่อก็ไปเห็นหมดเลย เป็นอย่างนั้นนะ เราถ้าหากว่าความเป็นอยู่ปูวายพอดีพอดีกับธรรมท่านแล้วจะไม่ยุ่งยากมากนะมนุษย์เรา นี่มีเป็นไปเพราะกิเลส อันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดี ดีไม่ดีแข่งขันกันชิงดีชิงเด่น ชิงไปตลอดชิงอะไรมันไม่ดีจะชิงไปไหนมันก็เลวไปทั้งนั้นแหละถ้าดีแล้วไม่ต้องชิงก็ดี อันนี้ชิงดีเด่น ชิงเด่นดีอยู่ที่ไหนเด่นอยู่ไหนมันไม่มีเรื่องของกิเลสไม่มีคำว่าดีว่าเด่นมีแต่เลว เรื่องธรรมไม่มีชิง อะไรสกปรกชาล้างออกชาล้างออก นั่นเรื่องธรรมเป็นอย่างนั้นนะ พวกเราพวกตาบอดไม่เห็น เป็นบ้ากันด้วยการตกแต่ง ประดับประดาทุกสิ่งทุกอย่างเอาให้สวยให้งามที่สุดคือกิเลสมันกลบตัวของมัน เข้าใจไหมตัวสกปรกที่สุดคือกิเลสมันอยู่ในหัวใจ นี่มันหาเครื่อง มาปกปิดความสกปรกของมันด้วยการตกแต่งประดับประดาทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ร่างกายออกไป ถึงบ้านถึงเรือนสถานที่อยู่มันประดับประดาไว้หมดเพื่อกลบตัวสกปรกของมัน พากันจำเอานะ เฮ้ยจะติดตามมันยังไม่ทันตายทิ้งก็เปล่า ถ้าตามมันทันแล้วไม่ดีไม่ดีอยู่ไหนสบายได้หมด เราไม่ทุกข์มากลำบากมากนะ นี่เพราะนี่ตายกิเลสเห็นเขามีเราก็อยากมี ชิงกันชิงกิเลสกัน ตัวนั้นก็สกปรกตัวนี้ก็สกปรกแล้วมาพลิกใหม่ว่าชิงดีชิงเด่นกันชิงความสกปรกกันไม่ว่านะ เป็นอย่างนั้นนะ ทำท่านไม่ได้เป็นท่านดูตลอดตัวถึง ดูละเอียดแล้วมากไม่มีอะไรเกินธรรม ท่านปฏิบัติตามธรรมแล้วสบายสบาย อย่างนั้นนะ เครื่องบริขารพ่อแม่ครูอาจารย์วรณภาพมีอะไรไม่มี เครื่องบริขาร ที่จะแยกอันนี้ ให้เป็นที่ระลึก กราบไหว้บูชาของบรรดาลูกศิษย์ไม่มี ก็มีบาตรกระดูกไปไว้จุดศูนย์กลางที่วัดสุทธาวาส ไม่ได้ให้ส่วนบุคคล ส่วนบุคคลคนใดก็ไม่กล้ารับ เลยดูเอาไปไว้ที่สุทธาวาส ที่พิพิธภัณฑ์ เป็นบาตรบริขารหลวงปู่มั่นไปอยู่ที่นั่น ไม่ได้แจกให้ใคร ความสกปรกมันกลบตัวของมัน กลบออกให้เป็นของสวยของงาม เพื่อไม่เห็นตัวสกปรกมัน เพราะงั้นโลกถึงดีดดิ้นเพราะวิ่งไปตามกิเลสมันหลอก ถ้าดูตามความสัตย์ความจริงแล้วไม่ดีไม่ดี การอยู่การกินใช้สอยการแต่งเนื้อแต่งตัวการสถานที่อยู่ปลูกบ้านปลูกเรือนพออยู่อยู่ได้แล้ว พอแล้วพอแล้วอันนี้ทำอะไรไม่พอ พอกิเลสมันปกปิดของมันมันกลัวจะไปเห็นความสกปรกของมัน ต้องประดับประดาตกแต่งตั้งแต่ร่างกายนี้ออกไปถึงสถานที่อยู่ที่ไหนที่ไหนให้สวยงามหมดไม่ให้เห็นความสกปรกของกิเลส นี่ ทำท่านเห็นแล้วท่านไม่ยุ่งนะไม่สร้าง ถ้าว่าสร้างที่พักที่อยู่ <coughs> พออยู่พอเป็นพอไป การใช้สอยก็เหมือนกัน ไม่ฟุ่มเฟือย ทุกอย่างอยู่ง่ายกินง่ายนอนง่าย ไปง่ายมาง่ายทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับธรรม ถ้าเป็นกิเลสไม่พอไม่พอทั้งนั้นแหละ เป็นบ้ากันทั้งโลกกิเลส ทำสอนคนให้เป็นบ้านะเอาละวันนี้พูดตอนนั้นให้พร เฮ้ยวันนี้มีธุระอะไรไหมรู้ไหมมีฮะ
ไปอตกครับ
ฮะ
บ่าย 2 โมงไปเทศที่อตกครับ
ฮะ
สวนจตุจักรครับ ไปเทศที่สวนจตุจักรอตกครับ
บ่ายสองหรือเทศ
บ่าย 2 โมงครับครับสองที่นี่บ่ายโมง
บ่ายโมงแล้วออกจาก
ครับผมครับ
สวนจตุจักร
ครับ
ไปเทศสวนจตุจักรเลย
ครับ
เอ๊ะฟังว่าสวนจตุจักรดูเราเคยไปแล้วมั้ง
ที่นี่ยังไม่เคยไปครับ
ฮะ
ที่นี่ยังไม่เคยไปครับ
เราจำไม่ได้เพราะมันเทศทั่วประเทศไทย เฉพาะกรุงเทพนี่ทั่วกรุงเทพ ที่นอกจังหวัดไหนที่ไม่ได้ไปไม่ค่อยมี ให้พรนะ จะให้พร อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุ สัพเพภูเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติ ระโสยถาสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีเทคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจัง พุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติ อายุวันโนสุขังภาลัง เอาละที่เลิกกันละ เลิกกันเลิกกันเลิกกัน